ตันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกัมรันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของสวนณสามตามเดิมในตอนต้นไปจบลงตอนที่พระราชาพอพระไทยที่บรรดาดาบทนรว,ว่าดาปสินี นำสองสาม,มีพัญญาไม่แสดงการความโกรอเคืองกลับแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์แล้วก็ยกย่องพระองค์นี่ที่เนที่โบราณท่านบอกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทคนจะชั่วจะดีก็อยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหา ถ้าพูดดีมันก็เป็นเสน่ห์เป็นที่ถูกใจคนเพื่อให้มันดาดาบทและบาสินีเห็นว่าพระองค์เต็มพระไทยที่จะปฏิบัติเขาทั้งสองจากนั้นจึงได้ทรงตรัสว่าท่านทั้งสองข้าพเจ้าขอรับท่านทั้งสองไว้เป็นบิดาและมารดาของข้าพเจ้า อย่าถือว่าข้าพเจ้าเป็นพระราชาเลยคอยนึกว่าข้าพเจ้าเป็นสวรรณสามก็แล้วกันนี่ความจริงที่เราพูดดีที่อย่างเดียวมันมีประโยชน์เราจเห็นว่าคนปัจจุบันเนี่ยที่เขาดีมีความสุขดีไม่ดีเขาไม่ได้ใช้แรงงานเลยใช้วาทะอย่างเดียว ฉลาดในการพูดฉลาดในการแสดงออกทางวาจานี่เขาร่ำรวยกันเยอะที่เขาเรียกว่าคนกลางไม่ต้องใช้ทุนเนื้อพวกในหน้าเร่ขายของแจ้งข่าวด้านฝ่ายซื้อแจ้งข่าวแจ้งข่าวฝ่ายขายสามารถเจรจาให้คนที่อยากขายและคนจะซื้อตกลงกันได้ได้เปอร์เซ็น อันนี้ท่านบอกว่าคนจะช่่วจะดีก็ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยก็ว่าชิวหาถ้าพูดจาดีๆมีราคาเรียกว่าของที่เราไม่นึกว่าจะได้ไมันก็ได้นี่ขอให้พูดดีที่อย่างเดียวนะครับบรรดาท่านทางหลถ้าว่าท่านไม่แน่ใจ อันจะไปหาใครก็ตามลงใช้วาจาอ่อนหวานสักเกตไว้ว่าคนแถวทินแถวทินนี้ทินนี้เนี่ยเขาชอบวาจารประเภทใดตรงไปตรงมาหรือว่าวาจาปลอบโยนแล้วก็ลองใช้ดูตามนั้นเถอะมันจะมีผลผลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ได้หมายความว่าเราจำจะต้องไปรอกันชาติหนาที่เรียกกันว่ารัธิวิมานรัธิวิมานก็คือความสุขใจในชาตินี้นั่นแหละเป็นสำคัญถ้าเราก่าวาจาเช่นใดออกไปเป็นที่ชอบใจเขาบุคคลผู้รับฟังเราเองจะรับตอบสนองคือความสบายกายสบายใจ พ้าเขาชอบใจเราเขามีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นคบหาสมาคมยิ่งไปกว่านั้นจะรับการสงเคราะห์ในเคราะห์เป็นอย่างดีนี่วาจาที่นี้จึงเป็นวาจาที่มีสสมความสาคัญคนบางทีพูดตรงตรงต่อความเป็นจริงแต่ว่าตรงเกินไปก็เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ เป็นนั้นว่าคุยกันต่อไปเดี๋ยวไม่ต้องจบกันละเป็นนั้นว่าท่านดาบทดนาบศนีทั้งสองกราบถวายบังคมวิงวอนว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการงานอย่างอื่นที่พระองค์จะทรงทำแก่ข้าพระผู้ธเจ้าทั้งสองไม่มีแล้วนอกจากว่าข้าพระบาททั้งสองพระองค์ ย้าหาจะขอความพระกรุณาให้พระองค์คือขอพระองค์ได้โปรดช่วยถือปลายไม้เท้าของข้าระบาทท้งสองไปที่ศพของพ่อสุวรรณสามพอให้ได้รูปได้ครัมก็พอแล้วจากนั้นข้าพระบาทท้งสองก็จะทรมานตัวให้ตายไปตามลูกชายของข้าพระพุทธเจ้าวันนั้นมาจบลงตรงนี้ วันนี้เ้อต่อไปว่าพระราชาทรงพระนามว่าปิระยะักขราชทรงรับก็ทรงรับรองว่าจะพาไปยิงได้ทรงจุงปลายไม่ท้าคนดาบท่าสองนำไปที่สวรรณสามนอนจมกองเลือดอยู่ให้มาถึงแล้วก็ยังสนตัดว่า ท่านพ่อท่านแม่ทั้งสองบุตรชายคือสุวรรณสามของท่านอยู่ที่นี่แต่ก็ขอได้โปรดอย่าลืมว่าสุวรรณสามคนนี้สิ้นลมปราณเสร็จแล้วสุวรรณสามคนใหม่คือข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นสุวรรณสามรับใช้ท่านเป็นลูกของท่านต่อไปได้โปรดอย่าหนักใจเลย ความจริงถ้อยคำของพระราชาก็ไปที่น่ารักไม่น่าโกรธพูดดีจริงๆฝ่ายท่านดาบททั้งสองคือทุกุนันดาบทผู้เป็นบิดาครมศิสะพบแล้วจึงได้ช้อนทิศสะสุวรรณสามมาวางไว้บนตักสำหรับนางปาริกาดา,ดาบดาบินี ก็ยกสุวรรณสามมาขึ้นวางไว้บนตักชิ้นเดียวกันก็น่ากลจะต้องยกทั้งตัวเียหัวไปอยู่กับพ่อหางมาอยู่กับแม่ท่านเดินสองก็โศกเศร้ารำพันว่าโอ๋หนอพ่อสุวรรณสามลูกรักของพ่อและแม่พ่อหลับเอาจริงๆและลูกพ่อไม่ได้พูดกับพ่อกับแม่ให้ชื่นใจบ้างเลย พ่อเคยเลี้ยงดูพ่อแม่ต่อแต่นี้ไปใครเราจะจัดหาผลไม้ให้เจ้าอามาให้พ่อให้แม่แลหาน้ำเย็นหาน้ำร้อนให้พ่อแม่อาบเวลาร้อนพ่อก็หาน้ำเย็นมาให้พ่อแม่อาบเวลาหนาวพ่อก็หาน้ำร้อนหาน้ำอุ่นให้พ่อแม่อาบ นอกจากสวนนสามลูกรักของพ่อแล้วพ่อแม่ไม่เห็นใครแล้วที่ช่วยเหลือพ่อและแม่ทั้งสองได้ขณะที่ท่านแสองดำบทคพร่เพื่อรำพันอยู่อย่างนั้นบางเอิญนปาริกาตาปาสินีรูปคล่ำไปที่อกของลูกชายคือสุวรรณสาม เห็นว่าอาการยังมีอาการอบอุ่นอยู่นานงยินดคิดว่าพ่อสุวรรณสามลูกของเราคงจะเพียงสลบไปเท่านั้นยังคงไม่ถึงกับความตายอาศัยความดีของท่านที่มีสัจจะวาจาทรงเสียนทรงธรรมท่านจึงได้ตั้งสัตยาธิฐานว่าพ่อสุวรรณสามนี้ แต่เดิมเกิดมาตั้งแต่อยู่อยู่ในสมัมมาจารีตลอดมาคำวามาสมัมมาจารีนี่เขาว่ายัางไงพระพฤติดีเดีมั้งประพฤติชอบทั้งเต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูกะตะเวทีต่อมารดาเรมยดามดาเกิดกล้าเรารักพ่อสวนสามยิ่งกว่าชีวิตของเราด้วยสัจวาจานี้ขอให้พิษ บาดแผลของสุวรรณสามโรครักจัวหายไปแล้วก,กล่าวต่อไปว่าอหน,นึ่งเดชะบุญกุศลที่พ่อสุวรรณสามได้เลี้ยงบิดามารดาให้มีความสุขขอนนภาพแห่งบุญน,นั้นจงบันดาลให้พิษนี้หายไปนี่เป็นคำอธิฐาน เมื่อนางปาริกามันดาตั้งสัตยาธิฐานจบสวนสามก็พลิกตัวแล้วก็นอนต่อไปนี่สนแสดงว่าประสาทเริ่มทำงานก้าใชยคำอธิฐานสำหรับท่านานักปราชญ์ใหม่ๆและท่านผู้เกิดใหม่ๆถ้าอาจจะคิดว่าคำอธิฐานไม่เป็นประโยชน์นั่นก็เรื่องช่างเถอะฟังกันต่อไปก็แล้วกัน สำหรับท่านทุกกุนันดาบทเห็นดังนั้นก็ดีใจจึงคิดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่จึงได้ตั้งสัตยาธิฐานบ้างอย่างเดียวกับที่นางปาริกาอธิฐานเมื่อจบคำอธิฐานขอาบินดาสุนทรสามก็พลิกตัวอีกข้างอีกข้างหนึ่งแล้วก็นอนต่อไปนี่แกเร่งพลินพินนอนๆอนนี่พ่อกับแม่ก็แย่เหมือนกัน ส่วนนางเทพธิดาที่มีนามว่าพระสมทรีก็ตั้งสัตยาธิฐานว่าเราอยู่ในเขาคันธมาศมาเป็นเวลานานเราไม่รักใครใครมากเท่าสวรรณสามเลยด้วยคำสัตว์นี้ขอให้พิจงหายไปนี่เป็นคำนิฐานของมันดาที่เป็นเทพธิดาคือเป็นแม่ในดีแตชาติ เพ่งกล่าวว่าในทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุอัศจรรย์สีอย่างในขณะเดียวกันคือไม่เกิดมาพร้อมๆกันคือหนึ่งสุวรรณสามหายจากโรคลุกขึ้นได้เหมือนคนดีธรรมดาธรรมดาเรื่การดีสองตาดังสองข้างหุนดาบทันดาบชินีคือพ่อและแม่ก็หายเป็นปกติเห็นแจ่มชัด จ่มใสคือชัดเจนแจ่มใสสามพอดีแสงอรุณขึ้นพอดีและก็สี่คนทั้งสี่คือพระเจ้าพระเจ้าวิระยะัคราชท่านทุกุลบัณฑิตเพื่อนามปริการดาบัชชีนีและก็สวนสามปรากฏอยู่ในอสม แทนที่จะอยู่ในป่าในชายน้ำมันนั่งก็อยู่ในอสมพร้อมกันนี่เป็นเหตุอัศจรรย์เรื่องนี้เป็นอนุภาพของพระอ,อินทร์แน่ฉะนั้นท่านมารดาะบิดาเมื่อในตาแจ่มใสเห็นลูกชายหายเป็นปกติก็ดีใจทรงเงเขก่อกอดจูบลูกด้วยความปลื้มใจและมีด้วยความรักสำหรับ่วนสามบัณฑิต บัณฑิตนี้ก็แปลว่าคนดีนะที่นี่กล่าวว่าขอความสุขจงมีแด่ท่านทั้งหลายเถิดบัดนี้ข้าพเจ้าได้หายเป็นปกติแล้วขอให้ได้มีการสนทนาสมมาสมโมทนียกถาคือพูดกันแบบสบายๆใจเป็นสุขพูดสนุกสนุกให้เป็นที่รื่นเริงสมโมทนียกถา สมโมทนิยะนี่เพร่อว่าทำให้ปลื้มใจท่านสุวรรณสามมองไปเห็นพระราชาจึงถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชพระองค์เสน็จมาดีแล้วขอพระองค์จงเสเวยผลไม้เท่าที่มีอยู่เช่นมะพร้าวมหาดมะส่างและขอจงเลือกตามพระราชดยาสัยเถิด ข้าพระองค์ดีใจมากที่พระองค์เสด็จมาณที่นี้วาจาดีๆอย่างนี้ก็น่าจะจํากันไว้นะเพราะดีดีกว่ายุให้รำทาให้รัว่วยุให้ก็น้นแตกกันยุเหอนี้ผิดใจกันแย่ยอย่างน้นบ้างแย่อย่างนี้บ้างต่างคนต่างไม่สบายใจคนยุก,ก็ไม่สบายใจคนถูกยุก,ก็ไม่สบายใจ สำหรับพระราชาปิยะรัยปิยะปีรัะคราชทอดเป็นเนรเห็นความมหัศจรรย์เช่นนั้นจึงแต่รู้ว่าข้าพเจ้านี่ง,งงเต็มทีไปหมดเมื่อง,งงไปหมดทั้ง8ด้านไม่รู้ว่าเป็นอะไรข้าพเจ้าเห็นพ่อสุนสามสิ้นชีวิตแล้วแต่ว่าทำไมจึงฟื้นขึ้นมาได้น่าสัจจริงๆ สำหรับส่วนนันบมัณฑิตจินดมริว่าพระราชาสำคัญว่าเราตายแต่ก็เรายังไม่ตายเราจะประกาศให้พระราชาทราบว่าเราไม่ตายเพราะอะไรนุ่นเวลาใกล้นี้สียสามนาทีว่ากันต่อไปนี่นีน่กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชมุขคนพุ่นใดเลี้ยงบิดดารมันดา โดยชอบให้มีความสุขเทพเพิยดาและมนุษย์ย่อมแก้ไขคุ้มครองบุคคลผนนู้นั้นนักประทังหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้น,นั้นในโลกนี้เมื่อเขาละโลกนี้เป็นแล้วย่อมร่าเริงบันเทิงอยู่บนสวรรค์นี่หมายความว่าถ้าบุคคลใดก็ตามมีความกตัญญูรู้คุณตวิดามานดา ตอบสนองท่านด้ยวยความกตัญญูรู้คุณท่านบอกว่าเทวดารักษาเวลาตายแล้วก็ไปสบายใจอยู่บนสวรรค์เรื่องบนสวรรค์ไม่ยังไม่ต้องคิดกันก่อนก็ได้คิดเอาปัจจุบ,บันว่าเวลานี้มันดีใชก็แล้วกันพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเราต้องเราต้องการมีความสุขตลอดกาลแล้วก็ทําเวลานี้ให้มันมีความสุข เอาหรือเวลาหนึ่งนาทีสเสกเขีนพูดมากไม่ได้ต่อไปอนิดราชาพิยกราชในสดับคำาขงทั่วนันสามก็ทรงดำริว,ว่าน่าประหลาดใจอะไรเช่นนี้คนที่เลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ด้วยดีแม่เทวันดาก็ประทับคํำชูช่วยเยี่ยวยารักษาโรคให้หายได้ พ่อสุวรรณสามนี่เป็นคนน่ารักเหลือเกินทรงดำดิด,ดังนี้แล้จึงประคองอัญชลรีคือพนมมือแล้วกล่าวว่าพ่อสุวรรณสามบัณฑิตหมายความสุวรรณสามคนดีพ่อ้าข้าพเจ้าหลงมงมงายมานานแล้วท่านทำให้ข้าพเจ้ามีความสว่างสวยดีขึ้นจริงๆ ข้าพเจ้าขอยึดท่านเป็นสณะข้ามสนะหมายความว่าเป็นที่พึ่งขอท่านจนเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าต่อไปเถิดนี่เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีเ็ษต่ออีนิดหนึ่งส่วนนสามบัฑิกกราบทูลพระราชาวา่าข้าแต่มหาราชหากพระองค์จะทรงมีพระประสงค์จะสเสด็จสู่สวรรค์ เพรสวยที่ประสมบัติแล้วขอพระองค์ทรงประพฤติธ,ธรรมคือทรงธรรมจารยามีความประพฤตินนในธรรมดังข้าพระบาทกราบทูลเถิดไปเย้าข้าอร,บบร,ราันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทั้งหลายและลูกหลานที่รักเวลาที่จะพูดกันของเรื่องส่วนนสามวันนี้ก็จบเสร็จแล้วขอรับฟังมันต่อไป ขอความสุขสวัสดิีพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีดบ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี